สวัสดีค่ะ เพจ Royal World Thailand ได้นำเสนอข่าวสำนักพระราชวังของรัสเซียได้เผยแพร่แถลงการณ์เรื่องการทรงหมั้นของแกรนด์ดยุคจอร์จ มิไคโลวิช กับนางสาวรีเบคก้า เวอร์จิเนียเบตตารินี พระสหายหญิงชาวอิตาเลียน โดยได้รับประทานพระอนุญาตจากแกรนด์ดัชเชสมาเรีย วลาดิมีรอฟนา พระมารดา ซึ่งเป็นประมุขราชวงศ์โรมานอฟในปัจจุบัน โดยจะมีการประกาศวันพิธีเสกสมรสภายหลัง ซึ่งคาดว่าอาจมีขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ร่วง ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด โดยแกรนด์ดยุคจอร์จจะประทานพระอนุญาตให้เผยแพร่เรื่องราวของทั้งสอง และพระรูปพระราชทานภายหลัง และในวันเดียวกันนั้น เพจ Royal World Thailand ได้นำเสนอข่าว แกรนด์ดยุคจอร์จ มิไคโลวิช แห่งรัสเซีย ได้ประทานชุดพระรูปที่ทรงใช้ พร้อมด้วย รีเบคก้า เบตตารินี ในโอกาสทรงหมั้น วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ประทานแก่สำนักข่าว Royal World Thailand ค่ะ และในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด เพจ Royal World Thailand ได้นำเสนอข่าว หลังจากที่แกรนด์ดยุคจอร์จ มิไคโลวิช แห่งรัสเซีย ทรงประกาศหมั้นกับรีเบคก้า เบตตารินี พระสหายหญิงชาวอิตาเลียน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ประทานพระราชวโรกาสให้ Royal World Thailand เข้าเฝ้าขอประทานสัมภาษณ์ ณ กรุงมอสโก สหพันธรัฐรัสเซีย ซึ่งจะนำวิดีโอมาเผยแพร่ภายหลัง แกรนด์ดัชเชสมาเรีย วลาดิมีรอฟนา พระมารดา ซึ่งเป็นประมุขราชวงศ์โรมานอฟในปัจจุบัน ได้ออกพระดำรัสผ่านสำนักพระราชวัง ใจความตอนหนึ่งว่า ด้วยอำนาจแห่งพระผู้เป็นเจ้า ได้อนุญาตให้แกรนด์ดยุคจอร์จ มิไคโลวิช โอรสสุดที่รักของเรา เสกสมรสกับสตรีที่ทรงเลือก รีเบคก้า เบตตารินี ผู้ซึ่งเข้าจารีตในศาสนจักร ออร์โธดอกซ์ อันศักดิ์สิทธิ์ พร้อมรับนามใหม่ว่า วิกตอเรีย โรมานอฟนา แล้วนั้น เมื่อผ่านการเสกสมรสแล้ว วิกตอเรีย โรมานอฟนา สามารถดำรงในราชสกุลโรมานอฟได้ โดยจะได้ดำรงพระยศเจ้าหญิง ด้วยคำนำหน้าพระเกียรติยศ ที่ Serena Highness โอกาสนี้แกรนด์ดยุคจอร์จทรงเล่าว่าทั้งสองพบกันได้อย่างไร หลังจากคบหาดูใจกันมากว่า แปด ปี เราต่างมีเพื่อนที่รู้จักด้วยกันมากมาย คือเราเคยพบกันมาหลายครั้งแล้วในงานต่างๆ ในยุโรปตอนยังเป็นวัยรุ่น จนครั้งล่าสุดพบกันที่งานที่สถานทูตฝรั่งเศสในกรุงบรัสเซลส์ ซึ่งเราต่างทำงานให้กับบริษัทต่างชาติ จากมิตรภาพที่มีมานาน จึงมีโอกาสที่เราได้ขอให้รีเบคก้าช่วยเหลือเรื่องงานการกุศลต่างๆ เกี่ยวกับราชสำนัก นานวันมิตรภาพกลายเป็นความรัก หลังจากอยู่ด้วยกันมา หก ปีในบรัสเซลส์ ได้ตัดสินใจย้ายกลับมามอสโกเพื่อลุยงานการกุศลเต็มที่ อีกทั้งทรงโชว์พระธรรมรงค์ที่แกรนด์ดัชเชสมาเรีย พระมารดา ประทานเมื่อครั้งมีพระชันษา สิบแปด ปี เพื่อประทานแก่คู่ชีวิตในอนาคต ประกอบด้วยทับทิมเม็ดใหญ่ แทนความหมายด้วยความรักและเกียรติยศ พร้อมด้วยเพชรทั้งสอง ซึ่งแทนความหมายด้วยความบริสุทธิ์และความแข็งแกร่ง โดยแกรนด์ดยุคได้ประทานแก่รีเบคก้าก่อนแล้วในเดือนสิงหาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบ แหวนนี้เป็นไปตามแบบฉบับพระราชธรรมเนียมโรมานอฟ ที่มีมาตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า สำหรับแกรนด์ดยุคจอร์จ มิไคโลวิช ประสูติเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เป็นพระโอรสพระองค์เดียวในแกรนด์ดัชเชสมาเรีย วลาดิมิรอฟนา กับเจ้าชายฟรานซ์ วิลเฮม แห่งปรัสเซีย ทรงสืบเชื้อสายจากสมเด็จพระจักรพรรดิอเล็กซานเดอร์ที่สอง แห่งจักรวรรดิรัสเซีย ปัจจุบันทรงเป็นประธานราชมูลนิธิรัสเซีย สำหรับสนับสนุนทุนการศึกษา และสาธารณกุศลในการพัฒนาประเทศ สำหรับรีเบคก้า เวอร์จิเนียเบสตารินี เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เป็นบุตรสาวของโรเบโต เบตตารินี นักการทูตชาวอิตาเลียน กับคาร่าเวอร์จิเนีย คัชชาโตเร โดยจากการเสกสมรสแล้ว จะทรงดำรงพระยศ เจ้าหญิงวิกตอเรียโรมานอฟนา ขอขอบคุณภาพและข่าวจากเพจ Royal World Thailand ค่ะ